เช็คด่วน สำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ถ้ามีสิ่งนี้อยู่ในบ้าน ให้คุณ รีบนำไปทิ้งซะ ให้รีบทำก่อนสิ้นปี จะทำให้คุณนั้นเลิกเจ็บ เลิกจน สวัสดีครับคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่านครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอะนีฆา แชนเน็ลด้วยนะครับ ในวันนี้ เราจะมาแนะนำทุกท่าน สำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หรือถ้าท่านมีสิ่งนี้อยู่ในบ้าน ให้ท่านรีบเอาไปทิ้งด่วนครับ ไม่อย่างนั้นมันจะส่งผล ทำให้คุณเจ็บและทำให้คุณจนได้ ถ้าคุณอยากเลิกเจ็บเลิกจนให้สำรวจด่วน สำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ โดยพื้นฐานแล้ว ท่านเป็นคนที่มีจิตใจดีเป็นคนที่มีเมตตาต่อผู้อื่น ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง ช่วยเหลือทุกคน ที่อยู่รอบข้างเรา และเราเอง ก็มักจะถูกคนเหล่านี้ที่เป็นคนใกล้ชิด เป็นเพื่อนฝูง เป็นลูกน้อง เป็นพี่น้องใกล้ชิด มักจะทรยศหักหลังเรา แม้แต่หุ้นส่วนของเราเอง เช่นกัน แต่สำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนที่มีความพิเศษอย่างหนึ่ง ฟ้าได้ประทานเส้นพิเศษให้แก่คุณ เรียกได้ว่าเป็นเส้นแคล้วคลาด ชีวิตนี้ของคุณตั้งแต่เล็กจนโตมา คุณเป็นคนเลยเฉียดตายครับ เฉียดตายมาแล้ว แล้วคุณ ก็เป็นคนฝันเห็นเหตุการณ์ ฝันแม่น แต่ข้อเสียของเราก็คือ เราเป็นคนทำคุณคนไม่ค่อยขึ้น เราเป็นคนต่อสู้ฝ่าฟัน ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ทีนี้ก็บอกต่อเลยว่า บ่อยครั้งที่เราให้คนอื่นยืมเงินทองไป แต่เขาไม่ยอมคืน หรือในบางคน ถ้าคุณเป็นผู้หญิง แทนที่คุณจะมีแฟน แล้วแทนที่แฟนจะเลี้ยงคุณ ไม่ใช่ว่า เขาจะเลี้ยงคุณแบบบุฟเฟ่ต์ คุณต้องหากินด้วยตัวเอง ต่อสู้ด้วยตัวเอง หรือถ้าเขาให้คุณ มันก็ไม่ค่อยพอใช้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ต้องมีเส้นอื่นที่ประกอบกันด้วยนะครับ นี่คือคุณสมบัติของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ชีวิตของท่านเหน็ดเหนื่อย ต่อสู้มาตั้งแต่อายุอย่างน้อย บางคนนั้นเรียนไปด้วย ทำงานไปด้วย ถ้าคุณกำลังเจอว่าชีวิตของคุณนั้นกำลังเป็นแบบนี้ เราขอแนะนำ และขอบอกวิธีแก้ไข ของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ โดยให้คุณนั้น สำรวจบ้านของคุณครับ ว่าอันดับที่หนึ่ง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ส่วนใหญ่แล้วคนรอบตัวคุณ จะชอบเก็บของโดยเฉพาะเสื้อผ้า ซื้อมาแล้วก็เก็บเต็มไปหมด หรือว่าตัวคุณนั้น เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าทิ้งของ จะทิ้งอะไรก็เสียดายไปหมด พื้นที่ของบ้าน 100% 70% นั้นเต็มไปด้วยสิ่งของเต็มไปหมด ห้องนอนนั้นต้องบอกก่อนเลยว่า สำหรับบางคนนั้นแทบจะไม่มีที่เดินเลยครับ ถ้าคุณอยากจะรวยต้องบอกก่อนเลยว่า เอาของอะไรที่อยู่ลึกๆไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ได้ดูมันอีกต่อไป พูดง่ายๆได้ว่า ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเก็บ เป็นคนที่ชอบเสียดายของ แต่เราเป็นคนคัดที่จะทิ้ง แต่ก็ไม่กล้าทิ้ง เก็บไว้ให้คนนั้น เก็บไว้ให้คนนี้ สุดท้ายก็ไม่ได้ทิ้ง วิธีการก็คืออาจจะต้องตัดใจ ต้องลดปริมาณของที่อยู่ในห้องนอน และของที่อยู่ในบ้าน ให้บ้านคุณนั้นโล่งที่สุด ให้กว้างที่สุด เพราะบ้านที่จะรอความร่ำรวย จะต้องมีพื้นที่ที่กว้างประมาณ 40% ของพื้นที่ อีก 60% ก็เอาไว้วางของก็ได้ ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเดินก็จะดูว่าไม่ค่อยแน่นเกินไป การขยับของ ขยับตรงนี้ไปแทนตรงนั้น ขยับตรงนั้นมาแทนตรงนี้ มันจะต้องโฟลว์มันจะต้องโล่ง แล้วคุณก็จะรวยง่าย เริ่มจากห้องนอนก่อนเลย ไม่ต้องถึงกระเบื้องบ้าน เพราะว่าห้องนอนของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ห้องนอนของคุณนั้น ก็พยายามให้มันโล่งครับ ถ้าเสื้อผ้ามันเยอะ ก็อาจจะต้องขายไปบ้าง บริจาคไปบ้าง เสื้อผ้าตัวไหนที่อยู่ลึกที่สุด เราไม่ค่อยได้ใช้ แสดงว่าเราไม่มีบุญต่อเสื้อผ้าตัวนั้นครับ เก็บใส่ถุง หรือว่าใส่ห่อขายออนไลน์ไป แก่คนที่รู้จักไป แต่เราเชื่อว่าถ้าคุณไปขายนั้น คุณจะเสียดายมัน แต่ถ้าอยากรวย ถามหน่อยว่าคุณนั้นอยากรวยไหม ถ้าคุณอยากรวย ให้คุณรีบจัดเลยนะ ให้แก่คนไป ให้ทานคนไป เป็นบุญเป็นบารมีไป พอเสร็จแล้วต่อมา อันดับที่หนึ่งก็คือความรก ให้แก้ไขอย่าให้มันแน่นจนเกินไป อันดับที่สองห้องนอนของคุณ ต้องอย่าให้มีหิ้งพระ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ใกล้ที่นอนของคุณ บริเวณที่นอน หัวนอน หัวเตียง อย่าให้มีเลย ให้ห่างไปหนึ่งช่วงแขน จากขอบเตียงทางด้านซ้ายหรือด้านขวา ให้ห่างไปหนึ่งช่วงแขน คุณจะรวยง่ายขึ้น อันดับที่ 3 ตอนในช่วงกลางวัน ให้มีแสงแดดส่องเข้ามาในห้องนอนของคุณอย่างน้อย1ชั่วโมง เพราะฉะนั้นพลังของห้องคุณ จะมีพลังของวิญญาณ และคุณเองเป็นคนที่มี sixth sense เรื่องลางสังหรณ์ บ่อยครั้ง คุณจะรู้สึกว่าวูบวูบวาบวาบ และใจกลางบ้านของคุณพยายามอย่าให้มืด เปิดให้แสงสว่างเข้ามา ถ้าเปิดให้แสงสว่างเข้ามาไม่ได้ คุณอาจจะต้องใช้หลอดไฟเข้ามาช่วย แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าบ้านของคุณนั้นอยู่ใกล้กับคอสะพาน หรือว่าเป็นซอยตัน หรือว่าฝั่งตรงข้ามนั้นเป็นบ้านร้าง ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ค่อยดี หรือหลังบ้านเป็นบ้านร้างไม่ค่อยดี อาจจะต้องเปิดไฟห้องครัว หรือว่าเปิดไฟห้องประตูหลัง เปิดไฟหน้าประตูบ้าน ในตอนกลางคืน คุณอาจจะต้องเปิดไฟไว้ เพื่อเป็นการลดพลังงานเรื่องของวิญญาณ ต่อมาถ้าคุณอยากรวย คุณต้องทำตามที่เราบอก คือ ทิ้งของที่เราไม่ได้ใช้ พวกขยะทั้งหลายทั้งปวง ที่คุณคิดว่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ให้รีบทิ้งนะครับ ไม่ต้องรอขาย ให้ทิ้งให้หมด ทิ้งให้ไว เดี๋ยวคุณก็จะรวยไว ต่อมาหน้าประตูห้องนอน ต้องเปิดไว้ให้สุดครับ อาจารย์ค้นพบ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ประตูห้องนอนมักจะเปิดไม่สุด ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ของมันเยอะก็เลยเปิดไม่สุด ต้องเปิดให้สุดให้ได้ ยกเว้นว่าทางด้านหลังประตู มันจะมีของมากั้นไม่ให้มันกระแทก อันนี้ไม่เป็นไร เอาตะกร้าเอาของไปวาง ก็คือเงินมันก็จะไม่ดี ต่อมาหน้าประตูบ้านของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คุณมักที่จะวางรองเท้ายาวเลย ขวางหน้าประตูที่คุณเปิดเข้าเปิดออก คุณไปสังเกตดู มักจะเป็นแบบนั้น แล้วเวลาวาง ถ้าเกิดว่าเราจะเดินออก ก็มักจะเหมือนว่าเรานั้นจะเตะรองเท้า ต้องก้าวข้ามรองเท้าตรงนั้น ไม่ว่าใครจะเดินเข้าเดินออก คงเป็นแบบนั้น ถ้าคุณอยากจะรวย ให้คุณเลื่อนครับ ให้มันไปชิดขวาหรือชิดซ้าย ด้านใดด้านหนึ่ง ของประตู คุณก็จะรวยไว ต่อมาห้องน้ำ ของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ส่วนใหญ่แล้ว บ้านของคนกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกัน พื้นห้องน้ำมันจะสูงกว่าพื้นบ้าน หรือว่าหน้าห้องน้ำนั้น มันจะมีธรณีกั้น คือพื้นมันจะเสมอกัน ก็เลยมีธรณีกั้น ในทางฮวงจุ้ยเขาบอกว่า ห้องน้ำที่ดีต้องต่ำกว่าตัวบ้าน ต่ำกว่าพื้นบ้าน 5 เซน ถ้ายิ่งสูงยิ่งไม่ค่อยดี วิธีการแก้ไขก็คือว่า ให้เราเอาไผ่กวนอิม หรือว่าต้นไม้ที่ปลูกในที่ร่ม เอาไปวางไว้หลังชักโครกหรือเอาไปวางไว้ในห้องน้ำตรงไหนก็ได้ และ พยายามดูแล ให้มันเจริญงอกงาม ในทางวิชาฮวงจุ้ย บอกว่าห้องน้ำคือทรัพย์ หรือห้องน้ำคืออัปมงคล หรือเขาบอกว่า ห้องน้ำคือแหล่งรวมอัปมงคล ทีนี้เวลาที่พลังในบ้านมันไหลมาแทนที่มันจะไหลลงท่อไปมันก็ไม่ไหล มันก็วนเวียนอยู่ในบ้าน เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ดี ในทางฮวงจุ้ยก็เลยบอกว่า ให้เราเอาไผ่กวนอิม หรือว่าให้เราเอาต้นไม้ไปวางในห้องน้ำ เพื่อเป็นการดูดพลังอัปมงคล ให้ลงชักโครกไป หรือผู้ทางวิชาบอกว่า เพื่อให้เงินทองมันอยู่ในห้องน้ำ เพราะในทางฮวงจุ้ยบอกว่าน้ำคือเงิน ทองก็คืออุจจาระของเรานั่นเอง เงินทองมันจะไม่อยู่ในห้องน้ำ พอเราเอาต้นไม้ไปปลูกปุ๊บ เราก็เริ่มที่จะเก็บเงินอยู่ ส่วนเรื่องของห้องนอนนั้นที่บอกว่า ให้เอาของในห้องนอนทิ้ง อย่าให้มันรกมาก พอเราเอาของนี้ทิ้ง เหลือที่ว่างประมาณ 40% ห้องนอนเริ่มโล่ง หรือว่ามากกว่านั้นก็ยิ่งดี ถ้าเราพูดในทางวิทยาศาสตร์นั่นก็คือ ไม่มีที่ให้ฝุ่นที่จะไปเกาะ ห้องนอนก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพและความสัมพันธ์ในครอบครัว ถ้าเกิดว่า เราไม่จัดการให้มันดี เรื่องของความรักมันก็จะไม่ดีด้วยเช่นกัน ส่วนห้องน้ำเป็นเรื่องของความทุกข์ ที่เราทุกข์เราอยากเลิกทุกข์เราอยากเลิกจน ห้องน้ำต้องหอมห้องน้ำต้องสะอาด ห้องน้ำจะต้องไม่ท่อตันไม่ส้วมเต็มไม่สกปรก ให้เราทำความสะอาดอย่างดี เสร็จแล้วการเงินการทองของเราก็จะดีต่อมาสำหรับคุณผู้ชาย ห้องทำงานบางทีก็เหมือนกันของรกไปหมด บางที เราเป็นคนชอบทำของรก ถ้าเราจัดระเบียบ อะไรที่เราคิดว่าเราไม่ได้ใช้ให้เราเอาไปทิ้งครับ หรือถ้าเสียดายก็บริจาคหอสมุดแห่งชาติ เราก็จัดระเบียบให้มันสะอาดตา ให้มันดูสวย พอมันดูสวยการเงินการทองของคุณก็จะดี ถ้าวันนี้การเงินการทองของคุณดี คุณลองทำตามที่เราบอกก็จะดีขึ้น คุณนั้นเป็นคนที่หาเงินเก่งอยู่แล้วครับ คนกากบาทกลางฝ่ามือแต่ว่ารายจ่ายของคุณนั้นเยอะมากครับคุณลองสังเกตดูว่า ถ้าคุณลองตัดพ่อแม่พี่น้อง คนรักของคุณรายจ่ายของคุณไม่ค่อยมีอะไร แต่ว่าด้วยภาระที่คุณกำลังแบกอยู่ มันก็เลยเป็นแบบนั้น ให้รีบจัดนะครับ ฮวงจุ้ยห้องทำงานของคุณ พยายามให้โล่งเข้าไว้ ให้โล่งไป 40% อีก 60% นั้น แน่นไม่มีปัญหา การสังเกตว่าแน่นไม่แน่นนั้นคืออะไร ถ้าเราไปเดินก็ต้องหลบ เดินไปชนก็ต้องขยับตัวอย่างนี้ ก็คือมันแน่นจนเกินไป ลองทำดูนะครับ ถ้าคุณเป็นคนทำงานบริษัทออฟฟิศ คุณจะสังเกตได้ว่า ห้องผู้บริหารนั้นกว้างใหญ่มากเลย ส่วนห้องของพนักงานนั้นแคบมาก เวลาที่นั่งทำงานแทบจะเบียดกันเลย นั่นก็คือเหตุผลที่ให้คุณพยายามให้ห้องทำงานโล่งเข้าไว้ พอห้องทำงานโล่ง วาสนาของคุณก็จะดีขึ้น บางคน บ้านที่เขายากจนมาก ทำไมเขายังไม่ร่ำรวย มันมีหลายปัจจัย คำว่า 60% นั้น ของมี 60% ของในที่นี้ไม่ใช่ขยะนะครับ โล่งเกินไปก็ไม่ดี แคบเกินไปก็ไม่ดี ฮวงจุ้ยแปลว่าสมดุล ถามว่า 50-50 ได้ก็ยิ่งดีใหญ่เลย ถ้าใครเคยไปร้านกาแฟสตาร์บัค เคยสังเกตไหมว่ามันดูไม่ค่อยแน่นเกินไป มันดูกำลังดี อย่างนั้นแหละครับที่เขาเรียกว่าขนาด 60% ให้ทุกคนลองไปจัดการดูนะครับ ถ้าที่บ้านคุณขยะเยอะ ให้คุณทิ้งทำตามที่เราบอกทั้งหมด ในห้องน้ำก็สำคัญ ห้องนอนก็สำคัญ ห้องทำงานก็สำคัญ และเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ หน้าประตู ทั้งหน้าประตูบ้าน ทั้งหน้าประตูห้องนอน อย่าให้มีอะไรมาขวางครับ 1. ประตูล้มคือ สมมุติว่าความสูงของประตูคือ 1.50 เมตร สูง 1.50 เมตร ก็คือพื้นที่ความสูงกับความกว้างวัดแล้ว1ประตูล้ม ต้องไม่มีอะไรมาขัดขวางเลย เท่านี้แหละครับ คุณก็จะรวย รวยแน่นอน 1,000,000%ลองทำตามดูนะครับ สิ่งที่ทางเราได้นำมาแนะนำท่านในวันนี้ เป็นสิ่งที่ทำไม่ยาก ทำง่ายๆ แล้วรวย รวยแบบรวยไว เห็นผลทันตา ความเชื่อและความศรัทธา เป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ผู้จัดทำต้องขออภัยคุณผู้ฟังมาณที่นี่ด้วยครับ สำหรับคลิปในวันนี้ สวัสดีครับ